คราหนึ่ง ณ เมืองสัตหีบ ที่นั่น มีวัดที่เป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนตะวันออก วัดสัตหีบ คือวัดที่มีความโดดเด่นยิ่ง อยู่ติดกับทะเลเลย นั่นคืออ่าวไทย ซึ่งหลวงพ่ออีนั่นเอง ท่านมาถางรากถางพงจนกลายเป็นวัดนี้ขึ้นมา ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนลูกน้ำเค็มตะวันออกเมื่อเกือบเกือบแปดสิบปีที่แล้ว ก็คงจะไม่พ้นทำมาหากินในทะเล ทำประมงจับปลาไปตามอัตภาพ อยู่กันสงบสุขเรื่อยมา แต่มีอยู่ปีหนึ่ง ในปีนั้นเมื่อผ่านฤดูแล้งและลมร้อนจากเดือนเมษาเริ่มผ่านไป ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูมรสุม มันก็ควรจะเป็นปกติเหมือนเช่นทุกปี แต่ทว่าปีนั้น มรสุมที่มากลับรุนแรงอย่างที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน มันรุนแรงมากครับ พายุที่เข้ามันมาเหมือนบ้าคลั่ง พายุซัดเข้าสัตหีบเกือบสิบลูกภายในเดือนเดียว คนที่อยู่ก็เดือดร้อนกันนะสิครับ เรื่องออกเรือนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะลำพังบ้านที่จะอยู่ต้องคอยลุ้นทุกวันว่าสังกะสีจะพัดไปเมื่อไหร่ ทั้งดินโคลนถล่ม พายุหมุน น้ำไหลหลาก ประชาชนเดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้ ความอดอยากปากแห้งเริ่มมีอยู่ทั่วไป ยิ่งบ้านเรือนและพื้นที่ที่อยู่บริเวณขอบชายฝั่งนั้น ไม่รอดแน่นอน ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วง ถูกน้ำซัดหายไปเลยก็มี ข้าวปลาอาหารหายหมด สัตว์เลี้ยงล้มตายกันเป็นเบื่อ แต่ทว่าเกิดเหตุมหัศจรรย์ขึ้นอย่าง นั่นก็คือบริเวณวัดสัตหีบกลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย แม้กระทั่งอุโบสถและกุฏิ ซึ่งในยุคนั้นมุงขึ้นด้วยไม้และก้อนอิฐง่ายๆ ไม่ได้ก่อฐานที่มั่นคงเหมือนเช่นทุกวันนี้ กลับแทบไม่ได้รับความเสียหายอันใดเลย มันประหลาดตรงที่ว่าพื้นที่บริเวณโดยรอบแทบจะราบพนาศูนย์ลงเป็นหน้ากลอง แต่บริเวณวัดสัตหีบเหมือนกับเว้นช่องไว้ตรงนั้นช่องเดียวแบบนั้นเลย จนชาวบ้านต่างร่ำลือกันไปต่างๆนานา ว่าคงจะเป็นเพราะอิทธิฤทธิคาถาของหลวงพ่ออีเป็นแน่ จึงต่างจะไปอาศัยกันที่วัดกันหมด บางคนก็ว่าจะไปกราบท่านเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อมาที่วัด คนจากหลักสิบก็เริ่มกลายเป็นหลักร้อยต่างมารวมอยู่กัน ก็เกิดเสียงดังระงมเซ็งแซ่ไปหมด เมื่อคนมาอยู่กันเยอะเข้า ก็เห็นทีจะเลี้ยงไว้ไม่หมด ไม่รู้จะทำเช่นไร มีแต่ความสับสนอลหม่านวุ่นวาย